งนะคะ มีซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปในผักเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ซอสหอย รสดีจ้า ปรุงรสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง ไผมักหวานก็ใส่น้ำตาลจ้า แต่ละสิบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้อง ชูรสจ้า อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายจ้ะพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้เราสิผัดผักเป็นเครื่องเคียงกินกับกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ผักอิหยังก็เอามาเฮ็ดได้จ้า ที่ผัดผักเป็นเครื่องเคียงกินกับกับข้าวจ้ะพี่น้อง อันดับแรกก็เจียวหอมจ้า หอมแดงเด้อจ้า เจียวหอมแดงให้เหลือง แล้วเราก็ใส่ผัก ที่เราปรุงรสไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ไฟแรงเด้อจ้า ผักที่เราใส่ผัดก็สิมีผักตำลึงเลยจ้า ผักตำลึง ภาษาอีสานเอิ้นผักตำนิลจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักขาหรือชะอมจ้า แล้วก็พริก พริกเขียวจ้า ไผมักผักอิหยังก็เอามาผัดได้จ้ะพี่น้อง เป็นเครื่องเคียงไว้กินกับ กินกับกับข้าวอีกครั้งหนึ่งได้จ้ะพี่น้อง หรือเราสิกินกับข้าวเจ้าซื้อ เอ่อ ข้าวสวยร้อนร้อนก็แซ่บคือกันจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ผัดผักจ้าพี่น้อง ผัดผักเป็นเครื่องเคียง กินกับกับข้าวจ้า หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้จ้าพี่น้อง เป็นเมนูแนะนำสำหรับผู้ใดที่ลดความอ้วนจ้า มีประโยชน์พร้อมจ้า ให้กำลังลดแป้งลดน้ำตาล แนะนำเมนูนี้เลยจ้าพี่น้อง ประโยชน์มหาศาลจ้า ได้กินผักล้วนๆ ไฟเบอร์พร้อมจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องสวนธัญรัตน์จ้า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า